لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ซึ่งแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยก็คือ ทักษะด้านการสอนและภาษามือ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา เรามาทำความรู้จักกับสมาชิกกันก่อนค่ะ
Hello ดิฉันชื่อนางสาวอามีเนาะ บาเหม เป็นคนนิ่ง ๆ แต่เวลายิ้มแล้วน่ารัก
Hi ดิฉันชื่อนางสาว huzwanie ควรใต้ เป็นคนอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส
สวัสดี ดิฉันชื่อนางสาวพัชราภา โชคเกื้อ เป็นคนพูดน้อย เรียบร้อย น่ารัก
ค่ะ ทุกคนรู้จักชื่อสมาชิกในกลุ่มของพวกเราแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูเนื้อหากันเลย
การจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนั้น โดยทั่วไปเชื่อว่ามีชีวิตที่เสียเปรียบมากในสังคมที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับภาษาและการสื่อสาร เด็กจะมีปัญหาทางภาษาและการพูดมาก เนื่องจากสภาพการได้ยินมีความบกพร่อง การแสดงออกอารมณ์ของเด็กจะใช้พฤติกรรมทางกายเป็นสื่อแสดงออกมา การเรียนการปรับตัวการเข้าสังคม การและผลสัมฤทธิ์นะคะ ทางการเรียนเนี่ยจะด้อยกว่าเด็กปกติค่ะ
เรามาดูเนื้อหาทักษะทางด้านการสอนกันก่อนนะคะ การฝึกฟังเป็นวิธีการสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ให้รู้จักฟังโดยมีเป้าหมายหลัก 3 ประการคือ 1. ให้รู้จักเสียงที่ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรก็ตาม รวมทั้งเสียงที่เป็นการพูดในสิ่งแวดล้อมต่างๆของเด็ก 2. ให้แยกเสียงที่คละกันในสิ่งแวดล้อมได้ ซึ่งควรฝึกเมื่อเด็กอายุได้ 3 ขวบ 3. ให้แยกเสียงพูดได้ว่าเป็นเสียงเช่นไร หรือเสียงใคร การฝึกอ่านคำพูด เป็นการฝึกอ่านริมฝีปากหรือการเคลื่อนไหวริมฝีปากของผู้พูด เพื่อให้เข้าใจความหมายโดยตรงกัน 3. ภาษามือและการสะกดนิ้วมือ เป็นวิธีดั้งเดิมที่เริ่มมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 และยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน ภาษามือมีข้อดีคือสามารถสื่อความหมายได้รวดเร็ว และเป็นที่เข้าใจของคนหูหนวกได้โดยสะดวก 4. การสื่อสารระบบรวมและท่าแนะคำพูด การสอนคนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินในปัจจุบันไม่ได้เน้นการฝึกฟังหรือภาษามืออย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนในอดีต แต่พยายามจะใช้หลายๆระบบรวมกัน
ต่อไปนะคะ การช่วยเหลือเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินในชั้นเรียนปกติ เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินในชั้นเรียนรวมเนี่ยจะมีความบกพร่องทางการได้ยิน ซึ่งจะจัดอยู่ในกลุ่มของหูตึง ดังนั้น การช่วยเหลือเด็กเพื่อให้เด็กเหล่านี้สามารถเรียนรู้และประสบความสำเร็จในชั้นเรียนรวม ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ
ค่ะ การช่วยเหลือเด็กบกพร่องทางการได้ยินในชั้นเรียนปกติมีดังนี้ 1. จัดให้เด็กนั่งในบริเวณที่จะรับฟังการสอนของครูได้ชัดเจน 2. พยายามลดการรบกวนทางด้านเสียงและด้านการเห็นให้เหลือน้อยที่สุด 3. พยายามพูดให้เป็นปกติและเป็นธรรมชาติ 4. ต้องแน่ใจว่านักเรียนเนี่ยที่บกพร่องทางการได้ยินมองเห็นหน้าค่ะ 5. พยายามหาทางให้เด็กได้พูดบ่อยๆ เนื่องจากเด็กพยายามไม่เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง 6. พยายามเรียกเด็กให้ตอบคำถามหรือพูดเพื่อทดสอบความเข้าใจของเด็กเป็นรายบุคคล 7. ต้องให้กำลังใจเด็กในการถามคำถาม ถ้าจะอธิบายซ้ำต้องอธิบายใหม่โดยใช้คำพูดที่แตกต่างออกไปจากการถามครั้งแรกจะช่วยให้เด็กเข้าใจได้ดีขึ้น และ 8. ใช้สื่ออุปกรณ์ในการสอนให้มาก ในการสรุปบทเรียนนั้น ครูต้องเขียนกระดานดำสรุปบทเรียนให้เด็กได้อ่านและบันทึกไว้ค่ะ หัวข้อต่อไปจะเป็นเนื้อหาทางด้านภาษามือค่ะ
ภาษามือเป็นอวัจนภาษาอย่างหนึ่งที่ใช้ในการสื่อสาร ประกอบด้วยการสื่อสารด้วยมือ การสื่อสารด้วยร่างกาย และการสื่อสารโดยใช้ริมฝีปากแทนเสียงพูด การสื่อสารจะใช้ลักษณะการทำมือเป็นสัญลักษณ์ เช่น การเคลื่อนไหวมือ แขน และร่างกาย และการแสดงความรู้สึกผ่านใบหน้าเพื่อที่จะช่วยในการสื่อความคิดของผู้สื่อ ภาษาสัญลักษณ์มักจะใช้ในผู้พิการทางหู
ต่อไปนะคะ รูปแบบของการใช้ภาษามือ ภาษามือสากลที่คนทั่วไปเข้าใจกัน ภาษามือผู้พิการที่ใช้กันระหว่างผู้พิการทางการได้ยิน ภาษามือทางทหารใช้ในกลุ่มทหารที่ปฏิบัติงานในสถานที่ที่ไม่สามารถสื่อสารด้วยวิธีอื่นได้ค่ะ
ค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดพวกเราต้องขอมาอัฟไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนค่ะ บ๊ายบาย
أجمل إحساس، ما أحلى الدنيا لو عشنا وجعلنا الإسلام أساس. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.